เฉลยฟิสิกส์ A-level ปี หกแปด ข้อที่ สี่ ครับ วัตถุเคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียง เราต้องเข้าใจว่าการที่เราจะแก้โจทย์พื้นเอียง หรือว่าโจทย์แรงและกฎการเคลื่อนที่เนี่ยนะ เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องสามารถใส่แรงทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุได้ครับ เพราะงั้นพี่ก็ใส่เลยว่ามี เอ็ม จี เป็นแรงที่โลกเนี่ยดูดวัตถุนะ เอ็ม จี ครับ แล้วก็มีแรง N เป็นแรงที่พื้นเนี่ยดันวัตถุขึ้นนะครับ แรง N แล้วก็มีแรงเสียดทานครับ ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุกระทำที่ผิวสัมผัสครับ ตอนนี้วัตถุของเรากำลังเคลื่อนที่ลง โอเคนะ แรงเสียดทานทิศนี้ จุดที่น้องชอบผิดอีกบ่อยๆ ก็จะเป็นจุดนี้ครับ N เพราะว่าเวลาเราเห็น เอ็ม จี เนี่ยนะ ส่วนบางทีก็จะมีน้องที่ชอบใส่ N เนี่ยตรงข้ามกับ เอ็ม จี อย่างนี้เสมอเลย อันนี้ไม่ใช่ครับ คือ N เนี่ยชื่อของมันคือแรงแนวฉาก เป็นแรงที่กระทำในทิศที่ตั้งฉากกับผิวสัมผัสครับ คือผิวสัมผัสตอนนี้คือผิวนี้ โอเคนะ เพราะงั้นผิวสัมผัสอยู่ในแนวนี้ แรง N ตั้งฉากกับผิวสัมผัสครับ โอเคนะ เรียบร้อย ก็มีแค่สามแรงครับที่กระทำกับวัตถุของเรา แน่นอนเราตั้งหลักนิดนึงก่อน ก่อนที่จะไปเขียนสมการ ความเร่งเนี่ยคือทิศนี้ ทิศลงตามพื้นเอียง เวลาเราตั้งสมการครับ เราจะต้องตั้งสองสมการในสองแนว แนวที่หนึ่งคือแนวของความเร่ง แนวที่สองคือแนวตั้งฉากกับความเร่ง โอเคนะ สองแนวแค่นั้นครับ เพราะงั้นแนวความเร่งคือแนวนี้ แนวตั้งฉากกับความเร่งคือแนวนี้ สังเกตว่า N กับ F เนี่ยอยู่ในสองแนวที่เราต้องการเรียบร้อย แต่ เอ็ม จี ไม่ใช่ครับ เอ็ม จี ยังไม่ได้อยู่ในสองแนวนี้ เพราะงั้นแตก เอ็ม จี นิดนึงครับ เอ็ม จี ก็จะถูกแตกได้ว่า แน่นอนว่ามุมนี้เนี่ย มุมนี้คือมุมเซตาครับ ถ้ามุมนี้เซตาอ่าพี่วินเคยทำคลิปไปแล้วนะ ว่าทำไมมุมนี้เซตามุมนี้ต้องเซตาด้วยครับ โดยเขาบอกมาแล้วว่ามันคือ สามสิบเจ็ด องศา แต่เขียนเป็นเซตาตรงนี้ไปก่อนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปใส่เอาในสมการหรือว่าตอนแทนค่าเอา โอเค ก็ถ้าแตกในแนวที่ผ่านมุมแบบนี้ครับ มันก็คือ เอ็ม จี cos แตกในแนวที่ไม่ผ่านมุมครับ มันก็คือ เอ็ม จี sin เซตา เอ็ม จี sin เซตาครับ ผ่านมุมเป็น cos ไม่ผ่านมุมก็เป็น sin ครับ สังเกตว่าเราแตกแรงในแนวที่ไม่ผ่านมุม เพราะงั้น เอ็ม จี ครับ ถูกแตกออกไปแล้ว เป็นสองแรง อ่า เรียบร้อยครับ เพราะงั้นทุกแรงตอนนี้อยู่ในแนวที่เราต้องการและคือแนวความเร่ง และแนวตั้งฉากกับความเร่งครับ โอเค ทีนี้ตั้งสมการได้แล้ว แน่นอน แนวความเร่งเนี่ย แนวความเร่งเนี่ยมันมีความเร่งอยู่ แล้วก็อาจจะยังไม่ตั้งในแนวนี้ก็ได้ เราตั้งในแนวที่ตั้งฉากกับความเร่งก่อนครับ เพราะว่าแนวตั้งฉากกับความเร่งเนี่ย ความเร่งไม่มีครับ ความเร่งเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นตั้งสมการซิกมา F เท่ากับศูนย์ได้เลยครับ ในแนวตั้งฉากความเร่งเนี่ย ความเร่งไม่มีครับ ความเร่งเนี่ยอยู่ในแนว อยู่ในแนวนี้เท่านั้น โอเคนะ เพราะงั้นแนวตั้งฉากความเร่งความเร่งไม่มี สุดท้ายครับ เราตั้งสมการได้ว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์ครับในแนวนี้ แนวตั้งฉากความเร่งมันคือ n จะต้องเท่ากับ mg cos ครับ คือในแนวนี้เนี่ยแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากัน โอเคนะ หรือว่าสมการซิกมา F เท่ากับศูนย์นั่นแหละครับ ก็ตั้งออกมาสุดท้ายย้ายข้างมันก็คือ mg cos แล้วก็เราก็จะตั้งสมการในแนวที่ขนานความเร่งบ้างครับว่ามันมันได้อะไรบ้าง mg sin theta ครับพี่วินให้ทิศลงหรือว่าทิศของความเร่งเนี่ยเป็นทิศบวกแล้วกัน โอเค mg sin ก็เป็นบวกและลบ F ครับ เพราะว่าทิศตรงข้ามก็เป็นลบ สุดท้ายมันจะต้องเท่ากับ ma ซิกมา F เท่ากับ ma ครับในแนวนี้เพราะว่าในแนวนี้เนี่ยวัตถุมีความเร่งครับ เอาล่ะ แต่ทีนี้แรงเสียดทานเราก็ต้องกระจายออกมานิดนึงว่ามันก็คือ mu kn ครับ วัตถุของเราตอนนี้กำลังเคลื่อนที่กำลังถลายอยู่ครับ เขาให้ mu k มาแล้วด้วย ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ครับคือ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ค่า n เนี่ยเราหาได้แล้วครับ ตั้งแต่บรรทัดแรกเลยก็คือมันเท่ากับ mg cos เพราะฉะนั้นพี่วินแทนค่าลงไปเลยก็ได้ว่า n เนี่ยคือ mg cos ครับ mg cos theta มันต้องเท่ากับ ma ครับ โอเคนะ สุดท้าย m เนี่ยตัด เราได้ว่า a เนี่ยมันเท่ากับ g คูณ sin เซตาลบ mu k cos theta โอเค ก็จะแทนเลขลงไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วพี่วินว่าถ้ามันไม่ยาวมากเนี่ยนะคำแนะนำก็คือลอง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 ติดไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยแทนจริง ๆ ตอนอยากได้คำตอบละกัน เพราะว่าเผื่อมันมีเลขอะไรตัดกันในอนาคตเราก็อาจจะไม่รู้ถูกปะก็อาจจะไปแทนตอนสุดท้ายก็ได้ ถ้ามันไม่ยาวจนเกินไปจนใส่เลขเลยแล้วกันจะได้เลขมาอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้ามันยาวไม่ไม่ยาวจนเกินไปเนี่ยก็ติดไว้ก่อนก็ได้ครับ A แล้วเราจะเราเราจะรู้ได้ไงว่า A เท่าไหร่ คือเขาไม่ได้ถาม A ใช่ปะเขาเขาเขาถามหาอัตราเร็ว เราจะรู้ได้ไงว่าความสัมพันธ์ของ A กับอัตราเร็วคืออะไร เราก็ต้องเข้าใจว่า A เนี่ยนะ หรือความเร่งเนี่ย มันก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปต่อหนึ่งหน่วยเวลา ถูกปะเพราะงั้นสำหรับความเร่งคงตัว มันก็คือความเร็วปลายลบความเร็วต้น หารด้วย t ครับ หรือว่าเวลา โอเค สุดท้ายครับ u เนี่ยมันศูนย์อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาปล่อยลงมาครับ เราก็จะได้ว่า v นั้นเท่ากับ gt sin เซตาลบ mu k cos เซตาครับ โอเค อันนี้พี่วินยังไม่แทน เพราะวินมองว่าโอเคก้อนนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะ เขียนอีกสักทีไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไม่ต้องคิดเลขจนจนมันออกได้ค่า a ออกมาก็ได้ ก็แทนทีเดียวก็ได้ครับ g เนี่ย เก้าจุดแปด t คือ เอ่อ สองจุดห้า เนาะ แล้วก็ sin เซตาครับ หรือว่า sin สามสิบเจ็ดเนี่ยคือสามส่วนห้าอันนี้เขาก็ให้มานะ ค่า sin ค่า cos ของมุม สามสิบเจ็ดเนี่ยจริงๆในในกระดาษของข้อสอบเนี่ยก็ให้มาในหน้าแรกๆเนี่ยนะแล้วก็มิว k ก็คือ ศูนย์จุดห้า cos เซตามันคือสี่ส่วนห้าสุดท้ายครับเราก็คำนวณบรรทัดนี้ก็ได้โอเคก็จะได้ว่า ศูนย์จุดห้าเนี่ยกับสี่เนี่ยก็คือสองนะคูณกันได้สองแล้วแล้วในวงเล็บนี้ มันก็คือ หนึ่งส่วนห้าอ่าเรียบร้อยครับก็หนึ่งส่วนห้าเนี่ยนะมาคูณกับ สองจุดห้า ตรงนี้ครับมันก็จะได้เท่ากับ เก้าจุดแปด คูณ ศูนย์จุดห้า ครับสุดท้ายเราได้ v เนี่ยมันคือมันคือ สี่จุดเก้า เมตรต่อวินาทีครับอันนี้ก็คือขนาดของความเร็วหรือว่าอัตราเร็วที่โจทย์ถามหานี่แหละครับก็ตอบข้อหนึ่ง